ณเขาชิวไห่ หลินเสวียน เอ่อฮะ อะไรกันล่ะเนี่ย ตามมาถึงที่นี่เลยอย่างนั้นเหรอ ศิษย์ขอคารวะ ผู้อาวุโสลู่ หลินเสวียน ข้านะอยากจะคุยกับอาจารย์ของเจ้า เพื่อจะรับเจ้ามาเป็นลูกศิษย์ของข้า เออ คือว่าหากผู้อาวุโสมาที่นี่เพื่อสิ่งนี้แล้วก็ได้โปรดท่านกลับไปเถอะขอรับ ในเมื่อข้าน่ะเข้าร่วมกับเขาชิวไห่แล้ว ข้าก็จะเป็นคนของเขาชิวไห่ตลอดไป แม้ว่าตัวข้าเองนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นศิษย์ของผู้อาวุโส แต่ข้าคิดว่าความสำเร็จของข้าก็คงไม่มากไปกว่านี้หรอกขอรับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าทรัพยากรของที่นี่ ข้าจะไม่มีทางทิ้งเขาชิวไห่ไปเด็ดขาด จะให้ข้าน่ะทิ้งการแช่หยดเหลวกันวิญญาณที่ไม่มีวันหมดไปได้ยังไงกัน <laughs> ไม่เลวไม่เลว แต่ว่าถ้าเจ้านั้นเอาแต่ไล่ตามชื่อเสียงและโชคลาภของตัวเอง ต่อให้เจ้าจะเก่งแค่ไหน ข้าก็ไม่รับเจ้าเป็นศิษย์สายตรงของข้าหรอก แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เจ้าจะมีคุณสมบัติพอแล้ว เออเออ คือว่าผู้อาวุโสข้าคิดว่าท่านน่ะเข้าใจผิดแล้ว ที่ข้ากล่าวไปนั้นข้าไม่ได้คิดว่าพวกท่านทั้งสองนั้นจะทดสอบข้า แต่ข้าแค่พูดไปตามความเป็นจริงก็เท่านั้น ข้าน่ะตัดสินใจไปแล้ว และข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะไม่ทำให้ข้าต้องลำบากใจ เฮ้ย <laughs> เป็นยังไงล่ะ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าเด็กนี่น่ะมันดื้อยิ่งนัก เฮ้ย ใครจะไปคิดกันล่ะว่าจะดื้อถึงขนาดนี้กันเล่า เอ๊ะ ดูเหมือนว่าการปรุงยานั้นก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนี่ ก็แค่หยิบหยิบใส่ก็น่าจะเพียงพอแล้ว <laughs> ถ้าเป็นตามที่ข้าคิดไว้แล้วก็โอกาสสำเร็จมันจะต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ เอ๊ะ <laughs> นี่เจ้าน่ะทำอะไรกันของเจ้าเนี่ย เฮ้ย เป็นเพราะไม่มีเม็ดยาตัวอย่างหรอกนะ ไม่เช่นนั้นข้าก็คงจะสามารถกันมันได้สำเร็จไปแล้ว แต่ว่านะ ดูเหมือนว่าพืชสองชนิดนี้ที่ข้าเก็บมาจะทรงพลังไม่เบาเลย นี่หากเจ้าน่ะยังไม่อยากตาย เจ้าอย่าได้ใช้เตาพังๆของเจ้าสมุนไพรด้านในนี้จะดีกว่า <laughs> กว่านายหญิงจะมีลูกศิษย์ได้สักคนก็หลายปี ข้าน่ะยังไม่อยากให้เขาต้องตายไปเพราะเตาพังๆนี่หรอกนะ เอ๋ อธิบายให้ข้าเข้าใจก่อนจะได้ไหม ก็สมุนไพรทุกต้นในที่นี้ถือเป็นสมบัติระดับสูงของสวรรค์และโลกยังไงล่ะ หากว่าเจ้านั้นจะใช้เตานี้เพื่อปรุงยา เจ้าจะต้องหาสมุนไพรจากที่อื่นเท่านั้น ที่นี่ระดับของมันน่ะสูงกว่าเตาพังๆของเจ้าจะรับได้ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเพราะเตาพังๆอย่างนั้นสินะ ไม่เกี่ยวกับข้า ไม่มีฝีมือ ไม่กี่วันต่อมา ณ ห้องโถง เหลียนเทียนเฟิง <laughs> ข้าคิดไว้แล้วว่าความสามารถระดับเจ้านั้นจะต้องสามารถกันยาเม็ดคุ้มกันชีพจรได้สำเร็จแน่ ไหน มาเข้ามาสิ มาให้ข้าดูสิ่งที่เจ้ากันออกมาหน่อย ได้ครับ ผู้อาวุโสลู่ ศิษย์ผู้นี้นั้นโง่เขลาจนเกินไปทำให้สิ้นเปลืองสมุนไพรอันล้ำค่าไปมากมายนัก ไหนไหนขอข้าดูสิ อะฮือ อะไรกันล่ะเนี่ย ดูจากสีหน้าของผู้อาวุโสแล้ว เฮ้ย ที่จริงข้าก็ไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยจริงๆ เออ ผู้อาวุโส จริงๆแล้วข้านะ นี่ เจ้านะ ไม่ใช่ว่าเจ้าเพิ่งจะเริ่มฝึกปรุงยาหรอกเหรอ จางชิง เรื่องนั้นมันไม่ได้สำคัญอะไร เฮ้อ ไม่สำคัญได้อย่างไรกันล่ะครับท่านอาจารย์ หากจะให้เขาปรุงยาได้สำเร็จ ฝีมือของเขานั้นอาจจะเป็นการดีกว่า ถ้าจะให้ศิษย์น้องคนนี้นั้นทำในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ก่อน <laughs> เออ มันไม่ใช่เพียงเม็ดยา เพียงแค่ไม่กี่เม็ดหรอกเหรอ จางชิง เจ้าดูสิ่งนี้ก่อน เอ๊ะ นั่นมันเป็นไปได้อย่างไรกัน ท่านอาจารย์ เขาน่ะ จะต้องเป็นพวกหลอกลวงเป็นแน่ ตัวเขานั้นเพิ่งมาเป็นศิษย์เพียงแค่ไม่กี่วัน จะไปสามารถปรุงยาได้อย่างไรกัน นี่ข้าคิดว่าเขาจะต้องไปซื้อยาเม็ดนี้ที่เมืองจงหมิงมาแน่ จางชิง เจ้านะหยุดพูดจาไร้สาระออกมาได้แล้ว เออท่านอาจารย์ แต่แต่ว่าเม็ดยาคุ้มกันชีพจรนี้นะมีคุณสมบัติลักษณะของทั้งสามธาตุคงอยู่ด้วย ไหนเจ้าลองบอกข้ามาสิว่าในนิกายอูติงนี้ นอกจากหลินเสวียนแล้วมีใครผู้ใดอีกที่มีคุณลักษณะธาตุถึงสามชนิดกันฮะลองพูดมาสิ อ้าวเงียบเงียบกันหมดเลยแฮะ ท่านอาจารย์ถ้าเป็นเช่นนี้ศิษย์ผู้นี้ขอถามท่านหน่อยจะเป็นไปได้อย่างไรกันที่หลินเสวียนนั้นเขาจะสามารถฝึกฝนการปรุงยาได้ภายในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือน มีแค่สิ่งนี้อย่างนั้นหรือที่เจ้าต้องการจะพูด นี่หลินเสวียนจะเป็นอะไรหรือไม่ถ้าหากว่าข้าจะแยกชิ้นส่วนเม็ดยาคุ้มกันชีพจรนี้ออกมาให้เจ้าพวกนี้ดู เอ๊ะ โยนมาให้ข้าเฉยเลย เออนี่ผู้อาวุโส วัตถุดิบต่างๆก็เป็นสิ่งที่ท่านมอบให้กับข้าเองดังนั้นเชิญท่านตามสบายเลยขอรับ ดีถ้าอย่างนั้นพวกเจ้า เบิ่งตาให้เต็มที่ซะ โอ้โห สุดยอดว่าแต่ว่าสุดยอดอะไรกันวะ อ้าวว่ายังไงล่ะจางชิงข่าวนี้เจ้าจะเชื่อได้หรือยัง นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ้าไม่จำเป็นต้องมาฝึกฝนที่เทียนเฟิงแห่งนี้อีกเออสวยแล้วท่านอาจารย์ศิษย์ผู้นี้นะรู้ซึ้งถึงความผิดแล้วได้โปรดให้อภัยกับศิษย์ผู้โง่เขลาผู้นี้ด้วยขอรับ ความใจแคบริษยาผู้อื่นนิสัยแบบนี้จะทำให้เจ้าพบกับทางตันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตเจ้าจงจำเอาไว้ ท่านท่านอาจารย์ นี่ศิษย์น้องเราทั้งสองต่างเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยพูดคุยกับท่านอาจารย์ให้ข้าด้วย หา ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าข้าน่ะคงทำให้ท่านไม่ได้หรอก อี น้อย ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วศิษย์ผู้นี้ขอตัวก่อนนะขอรับ ผู้อาวุโสลู่ วี่หลงเฉียนหลาน ข้ากลับมาแล้ว เอ๋ อะไรกันล่ะนั่น นี่นี่ท่านอาจารย์ ไหนตอนนั้นท่านบอกกับข้าว่าจะกลับมาอีกครึ่งปีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมท่านจึงได้กลับมาเร็วนักล่ะ ในตอนนั้นตัวข้าเองก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แต่ไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายจะอ่อนแอถึงเพียงนี้ ดังนั้นแล้วข้าก็เลยรีบจัดการกับปัญหาแล้วกลับมาที่นี่ทันที ฮึ อ่อนแออย่างนั้นเหรอ หากเจ้านั้นไม่ฉวยโอกาสในจังหวะที่พ่อข้ากำลังฟุ้งซ่านอยู่ แล้วโจมตีเขา เจ้าคงไม่มีทางเอาชนะเขาได้แน่นอน เอ๊ะ <coughs> นี่ ข้าน่ะไม่เพียงแต่จะผนึกพลังบ่มเพาะของเจ้าเท่านั้นนะ แต่ข้ายังทำลายมันด้วย แล้วตัวเจ้าเองก็ห้ามบอกเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นภายนอกนั้นเด็ดขาด หากไม่เชื่อก็ลองดู เออ เจ้าน่ะ เป็นอะไรไหม ฮึ ไม่คิดเลยว่าคนอย่างเจ้าน่ะจะมาอยู่อาศัยในที่แบบนี้ทั้งยังเก็บเอาเจ้าขยะเช่นนี้มาเป็นลูกศิษย์อีก
อีกได้
หา พูดอย่างนี้ก็สวยสิ ไม่ว่าเจ้าน่ะจะมีระดับพลังการบ่มเพาะสูงกว่าข้าก็เถอะ แต่อย่าให้มันมากเกินไปนะ ถ้าเจ้าคิดว่าหากเสือไม่แสดงพลังของตนออกมา มันจะกลายเป็นแมวได้งั้นเหรอ นี่ เอาล่ะ พวกเจ้าทั้งสองคนนั้นหยุดโต้เถียงกันได้แล้ว ข้าจะแนะนำแม่นางคนนี้ให้เจ้ารู้จัก นางมีนามว่าอูอัง และนางจะมาเป็นคนรับใช้ของเขาชิวไห่ในอนาคต งานเก็บกวาดดอกไม้และใบไม้เป็นงานหลักของนาง และก็นะ หลินเสวียน แม้ว่านางจะเป็นเพียงแค่คนรับใช้ แต่เจ้าน่ะไม่สามารถรังแกนางได้ และห้ามเจ้าแอบเข้าไปในห้องนอนของนางตอนกลางดึก และทำเรื่องบัดสีโดยเด็ดขาด พอดีว่าข้าน่ะไม่ต้องการที่จะช่วยเลี้ยงดูลูกของเจ้าในปีหน้านะ เออ ถึงนางจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ทำไมข้ารู้สึกได้ว่านางกำลังชี้ช่องทางให้กับข้าอยู่เลยนะ ว่าแต่ว่าแม่นางผู้นี้ไปทำอะไรให้อาจารย์โกรธกันล่ะ อาจารย์ถึงขนาดผนึกนางให้อ่อนแอลง อีกทั้งยังแกล้งนางโดยให้ข้ามีอะไรกับนางอีก นี่เจ้ามองอะไรกันนะ หยุดนะ เจ้า เจ้าจะทำอะไรกัน ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นคิดจะทำอะไรข้าแล้วก็ องค์จักรพรรดิจะต้องไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ เอ๋ ส่งสายตามาแบบนี้ ได้เลยครับท่านอาจารย์ นี่แม่นาง ท่านอาจารย์บอกกับข้าว่าไม่อยากช่วยเลี้ยงดูลูกของข้าในปีหน้า แล้วเจ้าคิดว่า เพียงแค่ครั้งเดียวนั้นก็จะสามารถมีลูกได้เลยอย่างนั้นหรือไง หยุดนะเจ้าทำอะไรของเจ้านะ เอาล่ะ สั่งสอนนางให้ดีๆนะ ในตอนนี้นั้นความรุ่งโรจน์ของเขาชิวไห่ข้าต้องฝากไว้กับเจ้าแล้ว เอ๊ะ <laughs> ท่านอาจารย์ ถ้าเป็นเช่นนั้นที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง <laughs> มา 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 มาแม่นาง จะ จะเจ้า อย่าอย่าเข้ามานะ ดีมาก ถ้าอย่างนั้นเจ้าเตรียมตัวให้พร้อม คืนนี้พวกเราจะลงมือกับนางเลย เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์ อะอะไรกัน พวกเจ้า นี่ท่านอาจารย์ เข้าพวกเราน่ะ หยุดแกล้งนางก่อนจะดีกว่าไหม ดูนางสิจะร้องไห้แล้วนั่นท่านอาจารย์ นี่เจ้าน่ะ คิดว่าอาจารย์ของเจ้าเป็นคนชอบพูดเล่นอย่างนั้นเหรอ ฮะ ท่านอาจารย์ นี่ท่านเอาจริงอย่างนั้นเหรอ ได้โปรดเถอะ ข้าน่ะ ข้าผิดไปแล้ว ในตอนนี้ข้าจะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น และข้านั้นจะไม่ติดต่อท่านพ่อของข้าอีกด้วย เออ ท่านอาจารย์ ท่านดูนางสิ